ที่เป็นอริยะ ไม่มีอาสวะ เป็นโลกุตระ และเป็นองค์มรรคอย่างหนึ่ง อย่าไพล่ไปเห็น กายเยกายานุปัสสี แปลว่า พิจารณาเห็นกายในกาย คือ มองเห็นในกายว่าเป็นกาย มองเห็นกายตามสภาวะ ซึ่งเป็นที่ประชุมหรือประกอบกันเข้า แห่งส่วนประกอบคือ อวัยวะน้อยใหญ่ต่างๆ ไม่ใช่มองเห็นกายเป็นเขาเป็นเรา เป็นนายนั่นนางนี่ เป็นของฉัน ของคนนั้นคนนี้ หรือเห็นชายนั้นหญิงนี้ ในผมในขน ในหน้าตาเป็นต้น ความหมายว่าเห็นตรงตามความจริง ตรงตามสภาวะ ให้สิ่งที่ดูตรงกันกับสิ่งที่เห็น คือดูกายก็เห็นกาย ไม่ใช่ดูกายไพล่ไปเห็นเป็นคนชังบ้าง ดูกายไพล่ไปเห็นเป็นของชอบอยากชมบ้าง เป็นต้น เข้าคติคำของโบราณอาจารย์ว่า สิ่งที่ดูมองไม่เห็น ไพล่ไปเห็นสิ่งที่ไม่ได้ดู เมื่อไม่เห็นก็หลงติดกับ เมื่อติดอยู่ก็พ้นไปไม่ได้ พระพรหมคุณาภรณ์ ในวงเล็บ ปอ.ประยุตโต ในวงเล็บ หมายเหตุ ดูเวทนาในเวทนา ดูจิตในจิต ดูธรรมในธรรม ก็พึงเข้าใจทำนองเดียวกัน